สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้บรรยากาศดีดีนะคะ โอ้ FC มาเต็มลานองค์ปู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ มาแต่ไสนอค่ะ อ๋อ มาจากพังโคน ยินดีต้อนรับค่ะแม่ สวัสดีค่ะ ค่ะ
พระอาจารย์เนี่ยมาเพิ่นก็เลยพาอาจารย์มาแวะ
อ๋อค่ะ มีธูปมีเทียนอยู่ค่ะ ข้างบนก็ขึ้นได้นะแม่ อ๋อ อันนี้เป็นป้ายคาถาปู่ยศสุวรรณ แล้วก็คาถาแม่โสระพีโสรดา แล้วก็ป้ายปู่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเอาธูปมาให้นะคะ ศาลาก็นั่งได้นะคะ ข้างบนก็ขึ้นไปชมได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปธุระแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพก็วันนี้ก็ไปต่อค่ะ ไปธุระค่ะ เชิญตามสบายนะคะ ว่าไงครับ ยังไม่เปิดเทอมเหรอลูก
ยังครับ ไม่ลูก ครับ สามครับ
เดี๋ยวเอาธูปมาให้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะ มี FC มา สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ห้องน้ำเหรอคะ เชิญด้านนี้ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ คุณแม่ ค่ะ คุณแม่มาจากไหนคะ พังโคนค่ะ อยู่พังโคนค่ะ
มากับพระอาจารย์เพิ่นจ้ะ
อ๋อ มากับพระ
จะไปส่งพระอาจารย์
ค่ะ
ไปจำพรรษาอยู่
ขอบคุณมาก
อันนี้แกเป็นยินเห็นตลอดนี่จ้ะ
ไปดีเลยค่ะ แวะมาขอพรได้นะคะ จ้ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวธูปนะคะ มีธูปมีอะไรไหว้เด้อค่ะ จ้ะ
มาน้องนาย มากราบพระ อันปู่มา
ห้องน้ำทาง
มาพี่ลูก
ไป น้องนัท น้องนัทบอก
ไหน ไหน
น้องไนท์ครับ น้องไนท์มาไหว้พระลูก มาไหว้ปู่ลูก มาไหว้ปู่ลูก มาไหว้ปู่ ค่ะ
ค่ะ มา ธูปมาแล้วค่ะ
คุณป้าคะ ไหว้ธูป
เดี๋ยว เลยจ้ะ จุดธูปก่อนค่ะ
จุดธูปเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาธูปให้ค่ะ
ไปจ้า เอามาไหม
เอามา
ค่ะ ค่ะคุณแม่จุดธูปได้เลยค่ะแม่ค่ะ ค่ะขอพรองค์ปู่ค่ะเผื่อองค์ปู่ให้โชค ให้โชคให้ลาภให้โชคใหญ่ๆ
9 ดอกค่ะ
เก้าดอกค่ะ
นะคะ
ไฟอยู่ที่ตะเกียงนะคะ นี่ปูก็เตรียมนะคะจุด
น้องไหนน้องไหนจุดธูปลูก น้องไหนเอาขนมให้แล้ว
เทียนให้เลยนะคะ จะได้สะดวกนะคะทั้ง
ขอพรองค์ปู่ลูกจะได้เรียนหนังสือเก่ง
อยู่ในตะเกียงก็มีนะคะ
โตขึ้นเป็นเจ้านายคนนายคนลูก เป็นเจ้าคนนายคน เออ จ้ะ
มีพระมาด้วยนะคะ เห็นบอกว่าพระท่านอยากมาดู องค์พญานาคนะคะ ไม่แน่นะ ท่านอาจจะไปสร้างที่วัด
นี่บรรยากาศดีค่ะแดดไม่ร้อน
ท่านก็ได้นะคะ
ดีแดดลมหนาว
นู่นค่ะ
ตั้งนะโมค่ะแล้วก็ท่องตามคาถาเลยนะคะ
วันนี้องค์ปู่สง่างามมากเลยนะคะ
หลายอยู่ด้วยกันสามพัน
อ๋อแต่ว่าแม่ก็
ได้ที่ 3,000ยังมาบ่ถึง
แม่ก็เลยแวะ
ค่ะพระอาจารย์มาแวะก่อน
ลมมัน
แม่แตนมาจากไหน
อ๋อมื้อนี้เพิ่นไปเยี่ยมลูก
มาเป็นหยัง เห็นในคลิป
อยู่ตะเกียงก็มีไฟแต่ว่าเอาจุ่มก็ได้ค่ะ
เอาเฮ็ดคลิป
จุ่มๆอยู่
ครั้งแรกเลยคุณพลาเลยได้มา หาปู
มาแวะประจำอยู่ไปบ้านน้องพงหาพี่น้อง
บ่
ค่ะ มาแวะอยู่เลย ถามอยู่ว่าแต่มาถึงท่านจะมาแวะเลย
จะไปในลูกหล่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ไปขอพรนำกันค่ะ
ครับ ได้ทั้งคุณอะไรเห็นละ
จ้า
อ๋อ
ผ่าโมเพิ่นอยู่
ค่ะ
ข้างบนก็ได้เด้อค่ะ
ของน้ำทั้งไหนครับนี่
ค่ะเททางนี้ค่ะ โอ้วันนี้ FC มาเยอะนะคะ
เราได้สร้างห้องน้ำไว้นี่แหละค่ะอันนี้ของ FC นะคะเพราะว่าเวลาคุณมาเนาะก็ได้ทำทุกนะคะ ห้องน้ำนะคะสำคัญมากๆเลยว่าเราจะเดินทางไปสถานที่ตรงไหน ห้องน้ำ สำคัญมากๆสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ไปขอพรได้นะคะ
วันนี้ก็แดดไม่ร้อนนะคะแต่ว่า
ห้องน้ำด้านนู้นนะคะ
เป็นครึ้มๆนะคะ บรรยากาศดี
อันนี้บรรยากาศดีจริงๆเนาะ
ค่ะ
ไม่มีแดดออกเลยวันนี้มีลมเย็นสบายมาก วันนี้ไม่ต้องใส่หมวกเลยวันนี้
เพิ่งกินข้าวอิ่มค่ะกำลังยังไม่ทันได้ออกมานะคะ พอดีเห็น FC มาก็เลยวิ่งออกมาเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะกินข้าวกันเนาะ
แวะเวียนมา
กินข้าวแล้วแม่ดาก็
พระด้านมัสการพระอาจารย์
ยังไม่ทันได้กินยา หืม
พระอาจารย์
เออ นิมนต์ค่ะพระอาจารย์
นิมนต์ค่ะ
เจริญพรเจริญพรเป็นยังไงญาติโยมมาเรื่อยๆไหมล่ะ
มาเรื่อยๆค่ะพระอาจารย์
ค่ะ
เออ
จ้ะ
บ้านสรศรีก็มาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะบ้านสารสีมาบ่อยค่ะ
ค่ะ เห็นโยมบอกว่าพระอาจารย์ไปจำพรรษาที่ไหนนะ
เออเอาเจ้ารู้จักค่อย ค่อยชื่ออาจารย์ดำเนิน
อาจารย์ดำเนิน
เออ เหมือนเจ้าพูดเหมือนรู้จักค่อย
อ๋อนี่ค่ะโยมบอก
อ๋อ
ค่ะ
ค่อยแต่ก่อนก็อยู่สรศรีกับพวกนั่นแหละที่มาแล้วก็ไปอยู่ที่
อ๋อ
ท่า โนนคำภูบึงการเมื่อกี้อยู่พังโคนกับ คำม่วงคำเจริญ
อ๋อ
ม่วงคำเจริญ
ค่ะ
พังโคน
มาเข้าห้องน้ำอยู่บ่
ก็ได้ยินเพิ่นเล่ากันอยู่เขาก็ไปเรื่อย
ที่เข้าห้องน้ำแล้วก็จังไป
ญาติโยมเขาก็พวกบ้านสรศรีเขาพูดเรื่อยๆอยู่เขามากันเรื่อย
ค่ะมาสอนสีมา
ค่ะ
ๆเออ
ค่ะ
ก็ได้ยินว่าหลานลุงพลไปบวชอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะพระนุ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เขาเคย
พระนุตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่ง รองอะไรนะ
รักษาการ
รักษาการเจ้าวาด
อ๋อแล้วพระครูบาโลพวกนั้น ว่ามีลูกหลานเขามีครูบาโลอ้วนๆแล้วก็มีอะไรอยู่หลายองค์ หรือว่าตอนนี้ทำไมว่านุเพิ่งไปอยู่กี่ปีแล้วอยู่
แม่นไผอันนั่งน้ำแน่
ที่เจ้าพูดมานี่หลานไปอยู่กี่
หลายนี่นะ
แล้ว
ปีแล้วอยู่นั้น
ถามเบิ่ง
พระนุกี่ปีแล้ว
ก็บวชได้หนึ่งพรรษา
เสือ
ยังไม่ถึงปีค่ะ
ยังไม่ถึงปี
โอ้เขาแต่งตั้งแล้วสิ
นั่งข้างหลังแล้วก็เสียงมันนั่ง
ค่ะเพราะว่าพระ
ร
รักษา
ักษา
ที่
การค่ะรักษา
การเฉยๆค่ะรักษา
ก็
การ
รักษา
นั่นแหละ
การ
การ เพราะว่าพระที่อยู่เมื่อก่อนนั้นไปไหนนะ
เป็นห่วงผู้อื่นน่ะนะ
ไปเรียนบอกเสือ
ไปเรียน
ไปเรียน
องค์อ้วนๆน่ะองค์อ้วนๆใหญ่ๆ
ไปเรียน
องค์อ้วนๆนั้นก็
ใช่ค่ะไปเรียนค่ะ
ไปเรียน
แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งที่อะไรนะ
อ๋อ
อีกองค์หนึ่ง
แล้วก็มีเนนตอนนั้นเป็นเนนอยู่ผอมๆตอนนี้ว่าเป็นพระแล้วอ่ะ
ค่ะเป็นพระแล้วไอ้ที่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่อยก็เคยอยู่ด้วยรู้ไหม
ผอมๆนั้น
ใช่ค่ะ
แต่มีพระรูปหนึ่งที่ท่านไป
ปู่ลึกก็เสียแล้วค่อยก็เคยอยู่
อะไรนะ
นี่อันที่หมอไปหมอนี่จานเด
ไปฟอกไตน่ะมีพระอีกรูปหนึ่ง
เอออ้วนๆใหญ่ๆ
อ้วนๆที่ไปฟอกไตประจำ
เออบนแกป่วยไปตลอด
ค่ะ
แล้วทีนี้ได้ยินว่าโน่หลานที่ว่าไปโอ้เขาเลยให้เป็นหน้าที่หน่อยดูดีหน่อยก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดี
ครับแปด
รักษา
ทุกอย่าง
รักษาการ
การค่ะรักษาการ
ทุกอย่างมันก็ต้องมีหน้าที่กัน
เพราะว่าเขานับตามพรรษา
เออ
ใช่ค่ะนับตามพรรษาพอดีพานุเพิ่นก็พอดีไอ้นี่
อ๋อ
ปันตามพรรษา
อัน ไอ้จอยแล้วเขาเทนไหน
อ๋อ
นี่นะคะ
เขาเทนอันห้วยน้ำเที่ยงมาบ้านลุงพลซะก่อน
ทำสวยนะทำคักอยู่นะ
องค์ปู่อาจารย์บอกว่าสร้างองค์ปู่สวยงาม
ค่ะ
อันห้วยน้ำเที่ยงนี่อัน
ก็สายนี่เนี่ยเจ้าก็เห็นไหมเนี่ยเขาได้ลูก
ไม่น่าลุงพลนะ
อันนั่งรถอัน
แก้วอยู่เกาะกลางน้ำเขาไปอยู่เกาะกลางน้ำ
ตาเติ้งที่
อ๋อ
ก็เกี่ยวกับนี่
บอก
ลูกแก้วอัศจรรย์ปาฏิหาริย์
อ๋อ
ก็ได้คักอยู่ค่อยแต่
ที่ไหนจังหวัดอะไร
เออ
ก็ถ่ายอยู่นะดอกไม้นะพระ
คะอาจารย์
ก็อยู่
เอา
อาจารย์
ตอนนั้นอยู่นนคำภูบึงการมันอยู่เป็นเกาะกลางน้ำเขาเรียกเกาะดอนปู่ขาวเจ้าพิมพ์เข้าไปดิ
นั่งน้ำคอยก็ได้
ค่ะ
ดังที่สุดในบึงการลูกหลานพี่น้องต้องไปบวงสรวงไปไหว้ไปกราบเคารพ
เดี๋ยวบอกพระอาจารย์ก็ไปกินข้าวกับแม่พุทธได้ล่ะ
ใครไปไหนมาไหนต้องไป
ค่ะ
เกาะดอน
ค่ะ
พระอาจารย์
ปู่ขาวค่อยไปอยู่
ค่ะ
พานั่งมาดอกไม้แล้ว
ดอนปู่ขาว
พระอาจารย์ก็จะเดินทางต่อนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ป้าแตนด้วยเด้อคิดถึงอยู่เดี๋ยวอะไรสิ่งดีๆมันก็จะผ่านพ้นไปดอกเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สาธ
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ค่ะขอบคุณ
ุ
ณค่ะ
มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยายก็ติดตามแต่เริ่มต้นพุลา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะคนเฮา
ค่
จ้า
ค่ะ
ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่
อันได้ซุ่ม
จ้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ
แต่เพิ่นพากันฟ้อนกันหยังอยู่นี่ล่ะจ้า
จ้า
ค่ะ
จ้า
มากันสามคันหรือสองคันสอง
จ้า
สองคันรถ
คัน
สาม
สามคันรถ
สามคัน
ค่ะ
สามสี่
วันที่10 ธันวามาเด้อค่ะ
อ๋อ
วันที่10 ธันวา
จ้า
บวงสรวง
รีบนะคะ
ค่ะ
อันว่าโอ้ปีเฮานี่ล่ะ
ปีนี้แหละค่ะใกล้ถึงนี่แหละค่ะ
ค่ะ ว่างก็มาเด้อค่ะป้า
อันพาแต่กันล้ำช่วยช่วยดอกตอนเพิ่นพากันล้ำ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ FC ท่านนะคะ
FC ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภ
ดีเนอะวันนี้ไม่ร้อนอากาศกำลังดี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พรใดที่ขอก็ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จขอบารมีองค์ปู่จงประทานพรให้ FC ที่มากราบไหว้ขอพร ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ